ขอเจริญพรญาติโยม ทั้งหลายนะสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับสาระดีๆ กับอาตมาพระคินอีกเช่นเคย คลิปนี้อาตมาได้นำสาระดีๆ เรื่องมีอยู่ว่าเหตุ4ประการที่พระพุทธเจ้าทำไม่ได้ จะมาเล่าให้ญาติโยมได้รับฟังกัน ก่อนอื่นที่จะไปรับชมคลิปสาระดีๆอาตมาขอ ฝากช่องนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆ ด้วยนะครับ เอาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปรับชมสาระดีๆรับฟังสาระดีๆกันเลย เรื่องมีอยู่ว่า เรื่องที่พระพุทธเจ้านะครับ เหตุ4ประการที่พระพุทธเจ้าไม่สามารถกระทำได้ไม่สามารถพระพุทธองค์ไม่สามารถทรงทำได้ก็คือ ในคราวครั้งพุทธกาลนะครับเหล่าลูกศิษย์หรือเหล่า พระสาวกทั้งหลายถามพระพุทธองค์ว่า ในเมื่อพระพุทธองค์เป็นผู้ที่มีความเมตตากรุณาอย่างล้นพ้น หาสุดประมาณไม่ได้และทรงเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์มาก แล้วทำไม ผู้คนยังลำบากอยู่ นะ นี่คือคำถาม พุทธองค์ทรงตอบเหล่าลูกศิษย์ และก็พระสาวกว่า เราแม้จะมีอิทธิฤทธิ์มาก แต่เรามีเหตุ10ประการที่เราทำไม่ได้ก็คือ 1. ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงวิบากกรรมได้ ใครสร้างกรรมใดไว้ นะ ไม่มีใครรับแทนใครได้คนนั้นต้องรับเองนะ แล้วก็เข้าทาง หว่านพืชเช่นไรย่อมได้ผลเช่นนั้นนะ 2. ปัญญาเนี่ยให้กันไม่ได้ ต้องฝึกฝนเอาเองถึงจะเกิดปัญญาได้ เป็นเรื่องเฉพาะตน 3. ความศิวิไลของธรรมะ ไม่สามารถสื่อทางภาษาได้นะ ความจริงแท้ในจักรวาลต้องใช้การลงมือปฏิบัติก็คือการลงมือทำเดี๋ยวนั้น นะ มีทางเดียวเท่านั้นที่จะพิสูจน์ความจริงได้ก็คือการลงมือปฏิบัติ 4. คนที่ไม่มีวาสนาที่ดีกับเรา จะไม่ฟังไม่เข้าใจไม่เข้าถึง เรา ไม่มีวาสนาก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจถึงเข้าถึงใจเขาได้ เราจึงโปรดเขาไม่ได้ นะ มันก็เปรียบเสมือนฝนแม้จะตกทั่วฟ้านะ ก็ยังไม่เกิดประโยชน์กับหญ้าที่ไร้รากฉันใด พระธรรมแม้จะกว้างใหญ่ไพศาลก็ ยากที่จะโปรดคนไร้วาสนาฉันนั้นนะ นี่ก็คือเหตุ4ประการที่พระพุทธเจ้าทำไม่ได้นะ ฉะนั้นแล้วก็ ญาติโยมทั้งหลายได้รับฟังสาระดีๆกันแล้วก็ อย่าลืม นำไปคิดพิจารณาไตร่ตรองให้เป็น วิถีทางในการดำเนินชีวิตว่า มันเป็นอย่างนี้ ชีวิตมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นความจริงที่ ใครๆก็ไม่สามารถ ทุกคนต้องยอมรับความจริง แม้แต่พระพุทธองค์ ก็เหมือน สมัยทุกวันนี้เขาเปรียบอะไร Google ที่ว่าแน่ก็ยังหารักแท้ไม่เจอใช่ไหม ฉะนั้นแล้วก็ขอฝากไว้นะเหตุ 4 ประการมาเล่ามันเป็นธรรมะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะ มาเล่าสู่ญาติโยมทั้งหลายได้รับฟัง สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ ขอ จบนะ การนำสาระดีๆมาฝากญาติโยมทั้งหลายไว้แต่เพียงเท่านี้โอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่นะคลิปหน้าเจอกันใหม่แล้วก็กลับมาพร้อมอาตมาก็จะกลับมาพร้อมสาระดีๆ พยายามนำสาระดีๆมาเล่าสู่ญาติโยมทั้งหลาย ให้ญาติโยมทั้งหลายได้ ข้อคิดดีๆกลับไปใช้ในชีวิตประจำวัน พยายามสรรสร้างช่องให้ มีความรู้วิชาการที่ดีต่อคนฟังนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอเจริญพร ไว้แต่เพียงเท่านี้นะเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ สาธุ